นั่น นอนกันหมดเลยตัวเอง อ่าฮะ เออ น่ะออกมาคุยกันหน่อย เร็ว เด็กๆออกมาคุยกันหน่อย อ่า เออมุดนอนหมดเลย อ่ะลุกลุกลุกอ่ะ ลุกลุก เอออ่าอ่าอ่าไม่ไปไม่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ว่าอะไรโอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เออ น่ะ เออไม่ได้ว่าอะไรเออ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ นั่น เออขี่หลังแม่เลย นั่น ขี่หลังแม่เลย มีแปดตัวนะครับแต่ว่าโดนอะไรกินไปตัวแล้วนะครับเลี้ยงธรรมชาตินะครับ เลี้ยงธรรมชาติ อาจ๊ะเอ๋นั่นล่วงหลังเลยแม่เขามาปีนขึ้นหลังแม่ต่ออีกแล้วซนซน ไก่น้อยเหมือนเด็กน้อยนะครับกำลังซน อืมน่ามีความสุขนะครับ อืมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กันนะครับน่านั่นแม่เขาแกล้งให้ร่วงจากหลังเลยนะครับ ไก่ครับไก่ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงธรรมชาติปล่อยกินปลวกกินมดกิน แมลงกิน เศษเม็ดข้าวที่เราทิ้งนะครับ ก็เรียนรู้เรียนรู้เพื่อปรับสภาพครับนะครับ เพราะว่า แก้ไขเรื่องแมลงวัน นะ ก็เออเริ่มเข้าใจชีวิตพอสมควรนะครับ เนี่ยตัวเองอนานปีหลังแม่อ่า กินอิ่มแล้วก็มุดเข้าปีกแม่นอนนะครับ แล้วก็คุยกับไก่เล่นกับไก่นะครับ อืม ข้าวนอนหมดเลย โอ้โห น่า แล้วก็แกล้งแกล้งลูกเจี๊ยบหน่อย เออ เออเขาจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เออโชว์นะ โชว์หน่อยที่เอาเอาลูกน้อยออกมาเดินเล่นหน่อย อืม โชว์เนี่ยอ่าอ่าลูกน้อยออกมาเดินเล่นหน่อยเออโชว์ อ่า ไม่ทำอะไรจะมาจืดจัดจืดจัดทำไมล่ะโอ้ยุงกัด อืม เฮ้ยเด็กๆออกมาหน่อยสิเฮ้ย เด็กๆออกมาหน่อย เออเออเออเด็กๆออกมาหน่อยถ่ายรูปอยู่ ถ่ายวิดีโออยู่ ไม่ออกเลย นี่ตัวเองเออเออเออออกมาหน่อยออกมาหน่อยถ่ายวิดีโออยู่ออกมาหน่อยถ่ายวิดีโออยู่อาจจะเอ ไม่ไม่ค่อยอยากจะออกเลยจะนอน เออถ่ายวิดีโออยู่ action เลยเออ action อ่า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 น่ะน่ะ อืมอืม อ่าถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเออ เออออก YouTube นะไปทั่วโลกนะแต่เองเออเออ chicken อ่า อันนั้น baby chicken เออ เอออันนี้อันนี้อ่าอันนี้ hen chicken เออแม่ไก่เออ อืม อ่ะอ่ะลุกโชว์หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวจะไปแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยจะไปแล้วจ้ะโอ้โหตาเองไม่โผล่กันมาแล้วปิ๊บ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  อ่านั่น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 ออก YouTube อ่ะตึ๊ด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 อ่าอ่า อืมดูนะ ไปดีกว่า เขาไม่เล่นกับเราซะแล้ว เออ โนโนโนมีแม่สองสองสองแม่อ่าอ่าอ่าวงแตกแล้วเออไปแล้วเออเดินเล่นนะดูผ่อนคลายครับ อืม นั่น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 ไก่เลี้ยงลูกไก่